แล้วก็ชิมดูนะคะว่าเปรี้ยวหรือยัง อืมกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนู วันนี้แม่เก๋จะมาทำผักกาดดองนะคะ แต่เป็นผักกาดเขียวนะคะ ก็ดองได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีผักกาดเขียว เกลือป่น ข้าวเหนียว แล้วเราก็นำผักนะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เปิดน้ำล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ เราก็ได้ผักที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปผึ่งลม หรือว่าตากแดดให้เขายุบก่อนนะคะ ค่อยนำมาทำผักดองค่ะ เราก็นำผักกาดเขียวมาผึ่งลมหรือตากแดดไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขายุบตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำผักดองเลยนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือใส่เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ขยำนะคะ แล้วก็เทน้ำที่เราขยำนะคะ น้ำผักนะคะ เททิ้งเลยนะคะ แล้วก็เปิดน้ำนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็ใส่เกลืออีกครั้งนะคะ แล้วก็ขยำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เทน้ำทิ้งนะคะ เปิดน้ำล้างเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำเกลือมาใส่นะคะ ก็ขยำค่ะ ขยำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนิดนึงค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเข้ากันเรียบร้อยเราก็นำมาใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใส่นิดนึงนะคะ พยายามคลุกให้เข้ากันค่ะ เพราะว่าถุงมันใหญ่ไปนิดนึง แล้วเราก็มัดนะคะ มัดหนังยางไว้ค่ะ ให้น้ำท่วมผักนะคะ ถ้าเราใส่น้ำนะคะ มัดหนังยางใส่ถุงไว้ แล้วก็ แล้วเราก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ เมื่อครบเวลาเรามาดูผักดองที่เราดองไว้สิคะ ว่าพร้อมทานหรือยัง เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ เทใส่ชามเลยนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะว่าเปรี้ยวหรือยัง อืมกำลังดีเลยค่ะ อร่อยมากเลย ผักดองค่ะ ทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ ทานกับส้มตำก็อร่อย ปลาย่างก็อร่อยค่ะ ลองทำกันนะคะ เพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ ผักกาดเขียว ผักอะไรก็ได้ค่ะ ดองได้ทั้งนั้นค่ะ วันนี้แม่เก๋มี แม่เก๋มีผักกาดเขียว แม่เก๋ก็เลยดองผักกาดเขียวค่ะ เราทำเยอะๆค่ะ เวลาเรานำมาทานนะคะ เราก็แบ่งใส่ถ้วยนะคะ ใส่ผงชูรสนิดนึงค่ะ โอ้ อร่อยสุดยอดเลยค่ะ ลองทำทานนะคะ ผักดองค่ะ เราก็ได้ผักกาดเขียวดองที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ